สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสวัสดียามค่ำคืนของวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปข่าวรอบวันกันสักเล็กน้อยนะครับผมทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับโฆษกรัฐบาลนะครับผมก็ระบุว่าขณะนี้นะครับรัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการ 2 ส่วนพร้อมกันนะครับผมก็คือการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับผมเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับแล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แล้วก็อาจจะมีการนำโครงการช้อปดีมีคืนกลับมาใช้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือว่าศบศนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมนายกรัฐมนตรีนะครับผมได้เสนอในที่ประชุมศบศนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พิจารณาปรับปรุงมาตรการการกระตุ้นการใช้จ่ายทั้งในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ หรือให้พิจารณานะครับผมอาจจะมีการนำโครงการช้อปดีมีคืนกลับมาใช้ด้วยนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแล้วก็เร่งให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจตามเป้าหมายของโครงการรวมทั้งยังอยากเห็นการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับมาตรการของรัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งการลงทะเบียนออนไลน์ชี้แจงข้อสงสัยนะครับรับข้อร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรการการช่วยเหลือต่างๆซึ่งจะเป็นการสร้างความเข้าใจในมาตรการรัฐในระดับพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับผมท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเสนอให้มีการจัดตั้งสถานพยาบาลขนาดเล็กให้กระจายไปในทุกพื้นที่ทุกเขตนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อรายวันลดการแพร่เชื้อในครอบครัวและก็ชุมชนโดยให้กระทรวงสาธารณสุขนะครับจัดหาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ที่จำเป็นโดยมุ่งจำกัดพื้นที่การแพร่ระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับเพื่อลดความสูญเสียรักษาระบบสาธารณสุขนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับยังยืนยันแผนการจัดหาและก็การกระจายวัคซีนตามเป้าหมายนะครับไม่ต่ำกว่า100ล้านโดสในปีนี้นะครับและขณะนี้นะครับได้มีการอนุมัติการใช้ Antigen Test Kit นะครับที่ได้รับการอนุญาตให้ประชาชนได้ใช้แล้วเพื่อเร่งตรวจหาเชื้อนะครับการจัดหายาฟาวิพิราเวียนะครับรวมถึงสมุนไพรไทยเช่นฟ้าทลายโจรให้กระจายไปทั่วทุกจังหวัดตามลำดับความรุนแรงนะครับปรับระดับเตียงเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้ป่วยนะครับรวมทั้งการจัดรถรับส่งผู้ป่วยให้เข้าถึงสถานพยาบาลในระดับต่างๆทั้งโรงพยาบาลสนามและศูนย์คัดกรองแรกรับอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับโดยให้เป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงานที่ต้องออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับและจะต้องไม่มีภาพประชาชนที่ถูกทอดทิ้งอีกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อเสนอแนะอื่นๆนะครับผมก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ